Hồn tố tố của nhóm trắng ui Hòa nào สบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนทางฟังไทยทางฟังลาวหรือว่าเหตุต่างประเทศน้ำพี่น้องเนาะมื้อนี้บ้านไหนกะสิออกมาอ่าขอบคุณหรือว่ามาเบาเกี่ยวกับเงินที่ 4. สี่าส่งมาซอยเหลือคุณยายอะไรพี่น้องบานตอนนี้ได้เท่าไรเลยเนาะ บ่าน th th ้อยจะดวงเงินที่เอฟซี่นชงมาทั้งหมดเนาะเอามาดวงใช้กันเด้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าอ่าบ่าน้อยก็ได้ร่วมชิดนั่นไปเนาะพี่น้องก็มีเอฟซี่นอยากซอยเดืออ่าคุณย่ายกับหลานหน่อยอะไรพี่น้องบ่าน้อยก็เลยเพิ่นก็ทักมาทางเฟสเนาะทักมาทางเฟสบ่าน้อยนะครับให้บ่าน้อย เอาเล็กบัญชีห้แล้วเพิ่นก็โอนเงินมาซอยเนาะพี่น้องกะบัญชีนี่ก็เป็นบัญชีของเอื้อยเนาะแหม่มีบัญชีไทยพี่น้าะกัจังไดยมาแหล่กิวดาวอีกแค่หนึงเนาะเงินมากดดิล่ามากดดิล่าเฮ้ยมากดเดือดมาแหลกเปลี่ยนอยู่ฮานที่เขาเจะรับเงินบาทานั่นแหละเมื่อนี้กัดีใจร้ายพี่น้องเลยกัขอบคุณเอฟซีทุกท่กทกทานที่มีจิตใจเมตตาอะไรกะมี จิตใจเืกอเฟื่อเพื่อแผ่เนาะที่เลยทรงเงินมาช่วยเหลือคุณยายอะไพี่น้องดีใจแทนคุณยายเหมือนพี่น้องอีตนวพี่น้องยายอยู่กระดานเห็นเห็นเป็นยังบ้านน้อยก็ไปถ่ายเบิ่งคุณยายเนาะบ้าน้อยกับเห็นเพิ่นกับบ่ต่างจากไอ้บินเนาะไอ้บินยังสบายกว่าเราฮะน้าบ้าน้อยก็เลยเออลองไปถ่ายเท่าหนี้เอฟซีใจดีอยากซอยเนาะ ส่วนบ้านน้อยกับโซยกับโซย์นี่เร็กน้อยเนาะเพอาะว่น้องพอว่าบาน้อยกับบัวไหลมีเงินค่ำรายปรนนั้นเนาะเพราะว่าหลายคนที่เบิ่งส่องยูทูปบ้านน้อยนี่กะมันบ่ค่อยมีโฆษณาคือบพี่น้องลองเม้นบึงเด้อว่ามีโฆษณาอยู่บ่อยู่ในสองบ้านน้อยเพราะว่าเงินมันบ่ค่อยเสร็จเนาะเงินบ้าเงินรายลายจากยูทูปของบ้านน้อยมันไหลเสียดีอะตำตำกรม ปกติกว่าผองอัยเรื่อยเหมือนไรเนาะ,นะกว่าขอสงสนใจไปนําโฆษณาพี่น้องพวกเขาอันนี้ก็อธิบายเขาเขาก็ซึ่งเงินด้วมหลายท้งหมดหมือนี้เนาะของมือวันที่วันที่ถอยมาเมื่อเมนี้วันที่เท่าไหร่เป็นมือบ้านพาฮัสเนาะมเอนี้นะพี่น้องจากวันที่เท่าไรแผ่นมือบ้านผาฮัตม,มีอัยเรอือยที่เป็นทรงเงินมากค่ะจากฟังไถ รวมเงินทั้งหมดสามพันห้าร้อยบาทเป็นเนาะไม่พอมันสี่พันบอสสี่พันอันหนึ่งเหมืนแหวกเป็นผามาให้บ่าน้อยอคนละพันเออคนละพันกับยายเงินรวมเงินทั้งหมดนั่นสามพันหาร้อยเงินทีบ่าน้อยเสีซื้อของไปให้คุณยายเนี่ะ แต่กัยังมีเอฟซีเป็นสีผากมากอีกอยู่เนาะเอฟซีจากต่างประเทศนะเ่ป็นสิส่งเงินมากอีกอยู่มาซอยจากสีทอไลท์กับวัตเหุนเนาะบ้านเ้าเกิดจโฮมเงินนี้ใบซื้อเครื่องคองจำเป็นเครื่องมองใช้ยายเป็นแต่กายอยากถามพ่อแม่พี่น้องเอฟซีว่าใส่ชื่อยังเน่เนาะเพราะว่าถ้าเช้เป็นเงินนะ หนึ่งเล่ากับโบเดปไปใช้มาใช้โบได้เนาะพี่น้องไปอ่าไปในเมืองกับอะไรเมืองกับปบโบได้เนาะเฮากับทาเน้นว่ายาไข่เนี่นะสิเป็นเข่าหรือว่าคล้องกินเนาะคล้องใส่ก็สีคลองใส่เสื้อผ้าหรือว่าที่นอดก็สีเนาะเลี้ยวท่านแต่เรื่องไปซื้อเครื่องซื้อยังนี่มันกาดขอนขาแยงยังขอนคางเจนยะเมเดอร์พี่น้องเพราะว่าเฮากับบมี่ดล มีแต่รถมีแต่รถจักรถจักรนึ่งเนีเพราะว่าถ้ารถจักรไปบางเซกนะสามสิบสี่สิบกิโลกับเพื่อมันจะมาหอดบ้านเข้าวันไนพี่น้องเนยไก่เนาะแมนแล้วก็มันกะใส่ของมาหลายลายหรือว่าบอหน้อยสิใส่ขี่รถเที่ยวไปบ้องเนาะขี่รถเที่ยวเนาะขี่รถเที่ยวเอาอแต่ก็ต้องถามฝากถามยังมากเรื่องของมันกะอยากอยากเนาก็เลยอยากถามพี่น้องพี่ซีสุขคนเนาะว่า อยากไปซื้อยังให้เราอเนาะคอมเมนต์มาเลย่องพวกนี้เนาะเพื่อสิเป็นประโยชน์เนาะวันนี้จะไปอ่านคอมเมนต์นะนาะไปซื้อเนาะเงินนั่นมันกับเป็นเงินจากน้ำใจจากเอฟซีเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้ออโมเงี้ยอโนโมทนาบุญอโนโมทนาบุญด้วยเด้อพี่น้องเอฟซีวันน้อยกูใจดีขนาดนี้บุญหลายๆหลายๆบุญน้ำใจเนาะเพิ่นพัก คันอยากทักเฟซเอ่อบาหน้อยมากจะติดต่อมาหลายเด้อทางเฟซชื่อเฟซบุ๊กน่อยบ้าเลาวน่อยบ้าเหล้าเด้อแมนเพราะว่าบาหน้อยกันอาจจะเอ่อให้เยสซี่เพิ่นเอ uh, no e no e no so sure. ่อส mm. hey. uh, so hey ่งเงินมาให้ใ no? ห้เบิดทุกคนนะนะคนที่ผมแล้วเี่คนที่เพิ่นอยากให้นะเห็นนะให้แล้วด้แต่บอหน้อยก็สิปีแล้วด้วยก็สิเอาไปให้ ย่าเพิ so, ่นแม่ซื้อของูลจำเป็นเรื่องนั้นการหายย่าเย็นใสในชีวิตประจำวันนอกพี่น้องเงินเดื่เท่าไรกันแม่เรื่องทุกไรทุกบาททุกเสตางค์อะไรนอกกาหายย่าเย็นนั่นแเองบางทีเก็บลบเดี๋ยวสิขึ้นผานในหน้าจอเนะคุณผ่านที่เอื้อยอ่านเพิ่นโอนมาเนะแต่เพิ่นบอห้บอกซื้อเนาะเอื้อยอ่านจากฟังไทยหรือว่ายู่ต่างแดนนี่บอกว่า มันก็บรรยายใจเด้อกับคอทบทอไปนั่นเลยการเวรอาเป็นฝาหม่าจากจนได้มันประเทศไทยเนี่ยจากฟังไทยเน่ยและการอีกย่างอีกที่เป็นสิทผาหม่าเนี่ยจากต่างประเทศจช็กซีทอราห์กับบางงูเนาะการรอชมไปต่อไปพี่เนาะตอนต่อไปรอชมคลิปต่อไปจะไล่กับขอบคุณหในไลน์จะพี่น้องเอ้ยขอบคุณนำใจอ่า คุณขอบใจเล่นไหนฟังไท่ไอ้เก่งนที่จะส่งเงินมาเนาะประม้กับที่เอาไปทำให้ดีที่สุดเนี่ยเพราะว่าน้อยกับโมโหว่าสื้อยังเนอะถามพี่น้องจากแต่คอมเมนต์มาในเด้อหรือว่าสื้อเข่าปลาอาหารแห้งเป็นพวกมีปลาฟองหรือกันหน้ารม่ก็ กันแล้วกันไหนค้องมากกันหนาจะใส่รดไทยเขาอีกไหนไปนะเขาเอาไปหายผ่ผู้เดียวก็จะไปเนอยใจ่เลยเขาหน่อยใจว่าเป็นยังจึงไปหคนเดียวเขาพูดเขาผู้หรอกออนไลน์พี่น้องเขาพููจากยูทูปพูดจากซ้ำนึ่งเาคอยมกเฟซบุ๊กไปสินะเพราะว่าเกับอย่างเนี้ยนา่นยแบบคนชิมองเขาเนี้ยนันดีอว่าจงไรครับ สารางพี่น้องเอ้ยก่ะหายจำพอประมาณเนอ้องจำพอด,ดีพูกงามนี่แหละแม่นซำพ่อหายได้จำแม่หายได้นี่แลหละแม่นกะสิมีสันติเลยพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหายเอือยนอ้ <ใจ S 2> <c oughs> องหายเอือยทางฝวันไทยเ <ใจ S 1> ด้อเพิ่นส่งมาค่ะน่าจะประมาณสี่คนเนาะสี่คนส่งมาเมื่อนี้แหดะคนหนึห่งอายจากฝั่งไทยเพิ่งกะ หาหลายบาทเนี่ยนะคนหนึ่งสามพันเออคนหนึ่งหนึ่งพันคนหนึ่งหนึ่งพันแล้วก็เอื้ออีกหนึ่งพันเนาะต้องคุยอะไรไเด้อเป็นสามพันหาหลายบาทตอนนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวมือหนาสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะมือหนานี่หนาจะไปซื้อเครื่องซื้อของเนี่ยก็เอาไปให้ยายไปไหนนนั่แหละพี่น้องถ้าอยากให้ซื้อยังกับเม็นบอกเลยเด้อเห็นบอก สำหรับจะได้ขออก่าสื่อยังแม่นเงินทุกบาททุกสตางค์เท่ากันสิเก็บบัตให้หญ่มเดเนี่ยกเลยเอาบริเลยยังนกพีนออกไงเแม่นคันน้ำใจให้คันแม่นารสักัพอกันคิดหนาเนาะพี่น้องคิดนึ่งก็่ไขอบคุณได้รายขอบคุณเอฟซีฟังไทยได้ร้ายเจอกนที่บทมหมาป้เจอกันคิดหนา ไยฟายอย่าลืมกดไลค์ม่นองเด้อเป็นกำลังใจนะกดไลค์คอมเมนต์มาหลายๆนยะครับคอมเมนต์ได้เด้อว่ามีโฆษณาขึ้นอยูวอนอใน,นสองวันหน่อยอย่าลืมคอมเมนต์แน่ <c oughs> บ๊ายบาย